กราบเรียนท่านประธานในพิธีท่านสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีท่านอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านรังสรรค์ศรีวรศาสตร์ปลัดกระทรวงการคลังแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านค่ะดิฉันลิซาเบธแซดเลอร์ลีนานุชัยรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานมอบรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด Together for All All for One พลังรัฐวิสาหกิจไทยสร้างสรรค์มิติใหม่ก้าวไกลเป็นหนึ่งเดียวหรือว่า เอส โอ อี Award สองพันสิบห้า ค่ะงานนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการเผยแพร่ผลงานและสร้างความภาคภูมิใจแก่รัฐวิสาหกิจในการดำเนินงานและพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศนั่นเองค่ะ ลำดับต่อจากนี้ไปค่ะจะเป็นการมอบรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นนะคะซึ่งกำหนดไว้ทั้งสิ้นแปดประเภทด้วยกันเริ่มในประเภทแรกค่ะ รางวัลคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจดีเด่นได้แก่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ทางคณะกรรมการธกสได้มีการมอบนโยบายที่สำคัญค่ะเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้เกษตรกรนั้นเติบโตอย่างยั่งยืน โดยให้ความสำคัญกับการดูแลเกษตรกรทั้งที่เป็นลูกค้าและไม่ใช่ลูกค้าค่ะ อีกทั้งยังยึดหลักธรรมาภิบาลในการทำงานสร้างความสมดุลขององค์ประกอบระหว่างคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการชุดต่างๆเพื่อความโปร่งใสและยั่งยืนขององค์กรขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ รางวัลแรกสำหรับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะ ต่อไปเป็นรางวัลที่ห้าค่ะ รางวัลการเปิดเผยข้อมูลและความโปร่งใสดีเด่น ปีนี้ขยายขอบเขตการพิจารณารางวัลโดยนำผลจากการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือ ไอ ที เอ ของปปช.และมีการรายงานความยั่งยืนของ Global Reporting Initiative มาพิจารณาค่ะ ซึ่งผู้ได้รับการพิจารณาในปีนี้จะรวมถึงรัฐวิสาหกิจที่มีการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะคะ ในปีนี้มีรัฐวิสาหกิจที่ได้รับรางวัลจำนวนสองแห่งค่ะ แห่งแรกได้แก่ เชิญขึ้นมาอีกครั้งนะคะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะหรือธกส ยินดีด้วยนะคะวันนี้มากันทีมใหญ่เลยนะคะ มีการดำเนินงานตามหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดีรวมทั้งมีการเปิดเผยรายงานสรุปการประชุมของคณะกรรมการและมีการสำรวจความพึงพอใจต่อการเปิดเผยข้อมูลทุกปีรวมถึงมีผลการประเมิน ไอ ที เอ ในระดับที่ดีเยี่ยมค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะ
ภาพสูง
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการถ่ายทอดสด
มีความภาคภูมิใจในความเป็นรัฐวิสาหกิจ
งานมอบรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ ขอบพระคุณนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน ในวันนี้นะครับ
พลังรัฐวิสาหกิจไทยสร้างสรรค์มิติใหม่ก้าวไกลเป็นหนึ่งเดียวค่ะขอแสดงความยินดีกับรัฐวิสาหกิจที่ได้รับรางวัลนะคะและขอเป็นกำลังใจให้กับทุกรัฐวิสาหกิจให้มุ่งมั่นร่วมกันพัฒนาประเทศอย่างนี้ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันนีรชาเหลมสมบูรณ์ทีมงานถ่ายทอดสดของช่องเก้า
ขอบคุณครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ขอบคุณครับ
เอ็ม คอท เอช ดี และ โมโนไนน์ ที วี ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้จากนี้ไปเชิญพบกับรายการปกติจากทางสถานีขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ